อันวาเริ่มแถกล่าวหาคนไทยผลักเข้าข้างเขมรสุดอับอายทั้งเอเชียมองเป็นเด็กเดินสารค่ะ หลังจากที่ผู้นำมาเลย์สร้างความอับอายให้กับตัวเองจนเห็นไปทั่วโลกด้วยการที่ปรี่เข้าไปจับมือกับสีจิ้นผิงผู้นำจีนแบบไร้มารยาททำให้นายหวังอี้ถึงกับเข้าไปปรามและกันนายอันวาออกไปทันด้วยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับนายสีจิ้นผิงไม่มีการแจ้งล่วงหน้าจากที่จะได้หน้าของนายอันวาค่ะกลายเป็นต้องเสียหน้าแทนไม่เพียงเท่านี้ค่ะทางด้านของนายอันวาอิบราฮิมยังถูกซุบซิบว่าเป็นเด็กเดินสารให้กับทรัมป์เพราะเป็นการดึงสหรัฐเข้ามาแทรกแซงอาเซียนจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาสร้างความไม่พอใจในหมู่มาเลเซียที่มองว่าประธานอาเซียนลดบทบาทตัวเองจนกลายเป็นเด็กเดินสารของทรัมป์โดยชาวมาเลจำนวนมากนะคะก็ไม่พอใจบทบาทนี้โดยก็มองว่าทำให้อาเซียนดูไร้พลังเทียบกับสมัยอินโดนีเซียที่เป็นกลางจริงๆล่าสุดค่ะนายอันวาก็เริ่มนั่งไม่ติดออกมาตอบโต้คนไทยอย่างดุเดือดยืนยันว่าไม่ได้แทรกแซงความตึงเครียดไทยกัมพูชาโดยก็มีรายงานจากเพจ Around the World ว่านายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียออกมาตอบโต้อีกรอบต่อคำกล่าวอ้างที่ว่ามาเลเซียแทรกแซงความตึงเครียดทางการทูตเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาเน้นย้ำแค่อำนวยความสะดวกการพูดคุยเพื่อหาทางออกอย่างฉันมิตรเท่านั้นเขาอ้างว่าการมีส่วนร่วมของมาเลเซียอยู่บนพื้นฐานล้วนๆจากสถานะของมาเลเซียในฐานะเพื่อนบ้านใกล้ชิดและไว้วางใจได้และไม่ได้ชี้นิ้วสั่งว่าไทยและกัมพูชาควรคลี่คลายประเด็นความขัดแย้งอย่างไรขอให้เราชี้แจงให้ชัดลำดับแรกเลยในฐานะเพื่อนบ้านเรามีความกังวลโดยธรรมชาติแต่เราไม่ได้เกี่ยวข้องหรือกำหนดเงื่อนไขเฉพาะเจาะจงใดๆเกี่ยวกับแนวทางที่พวกเขาจะบรรลุทางออกอันวาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมาเลเซียในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนอันวาซึ่งทำหน้าที่ประธานอาเซียนประจำปี 2025 อีกตำแหน่งเน้นย้ำว่าบทบาทของมาเลเซียจำกัดอยู่เฉพาะกับการเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สำคัญจากทั้งสองประเทศพูดคุยสื่อสารกันในนั้นรวมถึงอำนวยความสะดวกการสนทนากันระหว่างผู้บัญชาการกองทัพของทั้งสองฝ่ายและสนับสนุนให้มีการติดต่อประสานงานกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศผมได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศก็ตอนที่สอบถามว่าพวกเขาจะพูดคุยกันได้ไหมพวกเขากำหนดเงื่อนไขและตัดสินใจในประเด็นต่างๆด้วยตนเองโดยนายอันวาระบุพร้อมเผยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเช่นกันระหว่างกระบวนการดังกล่าวอันวาบอกว่าความพยายามของมาเลเซียนำร่องโดยความไว้เนื้อเชื่อใจของทั้งสองประเทศที่มีต่อมาเลเซียมาช้านานในฐานะคู่หูที่เป็นมิตรที่สามารถช่วยเปิดสายพูดคุยติดต่อสื่อสารยามจำเป็นเราพยายามติดต่อคบค้าสมาคมกับทั้งสองฝ่ายเพราะพวกเขามองเราเป็นมิตรเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องไม่ถูกต้องสำหรับใครก็ตามในไทยที่วาดภาพบทบาทมาเลเซียว่าเป็นการแทรกแซงผมไม่รู้ว่าพวกเขามีมุมมองทางการเมืองภายในประเทศอย่างไรแต่การที่บ่งชี้ว่าเราแทรกแซงมันไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิงไม่มีทางที่เราจะทำเช่นนั้นเขากล่าวโดยนายอันวาคาบอกว่าไทยและกัมพูชามีความชอบธรรมทางกฎหมายมีความสามารถและมีสิทธิอธิปไตยในการคลี่คลายประเด็นต่างๆของตนเองและมาเลเซียเคารพต่อเรื่องดังกล่าวอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามอันวาเชื่อว่าหัวข้อนี้จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยระหว่างการเดินทางเยือนมาเลเซียของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทย มันเป็นการปรึกษาหารือร่วมกันตามปกติระหว่างผู้นำของสองประเทศแต่ผมแน่ใจว่าเขาจะพาดพิงเรื่องนี้และผมคิดว่ามันจะสอดคล้องกับจุดยืนของเขาที่ว่าประชาชนชาวไทยจะต้องการปกป้องชายแดนของตนเองอย่างแน่นอนที่สุดและผมจะฟังเขาและผมจะอำนวยความสะดวกถ้าจำเป็นแต่สิ่งสำคัญก็คือการรับประกันว่าจะมีสันติภาพนายอันวาร์ได้กล่าวเอาไว้ค่ะ